สงสาร เอฟ ซี นะไม่รู้จะฟังเสียงใคร
ตักไข่ ไปใส่ปลา
อ่ะใช้ตักต้มจืดให้หน่อยดิ
ฮะ
ตักไข่ไปใส่ปลา
ตักไข่ไปใส่ปลาตักต้มจืดมาใส่จาน
แต่ไข่นี่บอก
โผก็แม่กระโดดไปกระโดดมาเว้ย
ตักน้ำมาหน่อย
ตักปลามาใส่ไข่แล้วก็ตักไข่ไปใส่ปลา
นี่บอก
อันนี้ของพี่มานี่
เออแล้วก็ตักปลามาใส่ไข่แล้วก็ตักไข่ไปใส่ปลา
ไปแบ่งกันมา
อืม
โอ้กับข้าวกี่อย่างเนี่ย
เริ่มเอานะ
จะกินอะไรก่อน
ตอนตอนคิดจะทำมันนึกไม่ออกว่าจะทำอะไร
อืม
แต่พอ
ทำไปทำมา
ทำแล้วทำไมโอ้
เยอะใช่ไหม
เยอะไปหมดเลย
ยากกินเลย
เดี๋ยวหามุมกล้องกัน
อายะ กินแล้วก็กินอีกนะย่าไม่อ้วนหรอกย่า
กล้องมัน เดี๋ยวขยับมุมกันเด้อ
อืมไข่น้ำอร่อย
หลุดมุมเออนี่ละ
อันนี้ไม่ไม่กรอบนะเราทานนานแล้ว ทุกคนกินอร่อย แสดงสีหน้าตอนกิน
นี่ครับ
อร่อย
ขนาดเข้ามาทีเดียวเลย
ต้องอย่าให้เหลือนะ ปากบอกว่าอร่อย แต่ของเหลือเนี่ยเขาเขารู้เลยว่าเราโกง
เขาจะกินได้อิ่มก็ต้องเหลืออยู่แล้วอาหารเยอะ
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่า
เรียกว่าเป็นสิบรีหลายพัน
เจ้าน่ะ
ลืมลืม
เออ
ข้าวเยอะก็ใช่ว่าจะกินหมด
ผมมากินกับส้มตำอร่อย
ไม่ได้แล้วนาเดียไม่กินเหรอ
อ๋อนาเดียไปหาพ่อแล้ว
อ้าวเหรอ อ๋อ
ชิว ใครจะเอาข้าวสวยก็มีนะ แต่สวยแล้วต้อง
ดูช่องที่เขาไลฟ์มีสาระนะเขาพูดมีสาระนะ ที่เขาไลฟ์เมื่อเช้าเนี่ยเขานั่งไลฟ์คนเดียวแล้ว ช่องมันโอมพูดมีสาระ
ยังจะใครอีกเหรอ
หนังพันสอง
ช่องอะไรนะมีสาระ
กับข้าวต่อให้เยอะขนาดไหนสุดท้ายคุณก็กินไม่อิ่มเลย
ลูกถ้ากินแค่อิ่มมาต้องเอาใส่เสือบุฟเฟ่ต์จริงมาแล้วนะเสือเนาะ
แต่คุณ ตั้งตัวได้คุณ ยืนได้แล้วคุณจะไปนั่งกินอยู่คนเดียวเป็นไม่ได้
วันพรุ่งนี้ต้องทำอะไรเยอะนะ
อาหารเหลือเยอะๆให้ใครกิน
ผักกับเจียวปลาร้าพอนะ
ฮะ
นี่กี่กระป๋องเนี่ย
สองเดียว
สอง
สองเลยเหรอ
สอง
ครับ
ไม่ได้ขอโทษเป็น
โอ้โหถ้าอมกับส้มตำนี่เข้ากันมากมาก
ไม่รู้ว่าใครเนาะทอดไข่ใส่จะอม
ไปได้บ้านถึงไหนนะ
ไม่ได้
พรุ่งนี้มั้ง
ไปบ้านบอกมา
ไหน มันทำอย่างนี้เหรอ
เอามาเอามาติดซี่มันนี้
จะบอกว่าจันทร์
ออกตีตี
เพราะว่าบอกบอกว่านิ้วล็อกหายแล้ว
หายแล้ว
แต่ถ้าใครเป็นนิ้วล็อกถ้าไม่หาย เอฟ ซี ไปที่พิษณุโลกนะ จริงๆเราจะไม่กลับมาเป็นอีกสกินนิ้วล็อก
แกว่าหายแล้ว
เพราะที่บ้านไปทำที่กรุงเทพก็ไม่หาย แล้วแกเปิดดูสองหมื่นกว่าบาท
อืม
แต่ที่โน่นไปที่บ้านเสียสองพันกว่าบาท
หาย
หายเลยเหรอ
ตอนที่พี่ทำพันกว่าบาท
โซอยู่ว่าหายแล้วนี่ย่าย่า
เขาเปิดที่จังหวัดตากมั้งจันทร์ถึงศุกร์อะไรเนี่ยนะ
หายแล้ว
แต่ที่นี่เปิดวันเสาร์สองโมงเช้าถึงสิบโมงเช้า
อยากให้นิ้วมาก็ตัดออก จะได้ไม่ล็อก
เออก็ยังว่านั่นแหละเอาก็ไปเอากุญแจมาเปิดสิลุงไม่ต้องไปตัดออกหรอก
ไม่ต้องล็อก
การเอากุญแจไขออกก็หายล็อกแล้ว
จะได้ไม่ต้องล็อก
ส่งกลิ่นหน้าเครื่อง
ได้อยู่
เอาไปไหมเนี่ยข้าวเราไม่กินแล้ว
มีลงเสือไว้แล้ว
ก็อิ่มละ
เอา
หมูยออร่อยไหมเนี่ยหมูยอ
ระวังครับไม่กินไม่ให้
ยำหมูยอรสชาติเป็นยังไง
ไม่ได้กินมันอ่ะ
ขอดีข้าวสวยเหรอ
อร่อยไหมเราต้องบอกว่า
เอาแล้วเอาข้าวเหนียวให้ใครกิน
ไม่รู้
เคยกิน
ไฟมาลำเพิงอะไรไป
ไม่ได้เขาตามฝน
ฝนตกให้ลุง
แล้วก็ว่าตอนนั้นไม่เห็นมี
เห็นโยคลิปประเด้งขึ้นมาว่าอะไรมุงหลังคาใหม่พอมาดูนั้นโอ้
เจ้าเรา
เอาเขามีหัวนะลุงเห็นไหมมัดประกบกันบนล่างเลยนะ ไม่ไม่ให้แบบไม่มีตะปูไงลุง
พายุมากนี่อยู่ ปาดหนาเจ้านะ
ไป ไปรับนันเดียวติดพายุ
เป็นสังกะสีเปิดแรงมาก
ออกมาดิ
ออกมาดี
สังกะสีเปิดเพิ่งวับเพิ่งวับแลนออกจากเถียงหน้าหุ่นไปรีใต้ที่ต้นมะม่วงหุ่น
นี่ไม่ไม่ครับไปซื้อบ่ต่อไปยึดงานหนูมึงเอาด้วย
เจ้ามาเข้าไปบอกปลาอยู่บอก ไม่ได้
เขาบอกอยู่
บอกอยู่ ยังมาเจอยังมีหมาตะบนหนานะแล้วเรามีหมา ยำปลากระป๋อง
ถ้าอะไรอยู่ตรงนั้น
ป้าส่งไล่กูมาเนี่ยเดี๋ยวจะได้โพสต์ลงชุมชน
มีอะไรอยู่บ้าง
มาไลฟ์ขายแล้ว
มีครับสองช่อง สามช่อง
เสียงเหมือนใครมา เสียงรถ
เหมือนรถไฟฟ้า
เออ
น้องฟองหรือเปล่า
ไข่น้ำเนี่ย ทอดเสร็จทำไข่น้ำต้องใส่เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวใส่พริกใส่อะไรลง
นี่ตักของต้มจืดมาลง
ขาดพริก
ใส่พริกด้วยอร่อย
เปรี้ยว
ทอดเสร็จแล้วก็ตีไข่ตีน้ำไข่
พี่ลองทำไหม บ้านนี้
ไข่น้
พี่ลองพี่ลองแกไม่กินรสจัดครับ
ไม่ใช่พี่ไม่ได้ที่กะว่า
เฮ้ยยำหมูยออร่อยนะ
ต้มจืด ต้มจืดใส่
อ๋อต้มจืด
อื
ทำแบบต้มจืด
ม
มันเหมือนเป็นต้มจืดนะ
อ๋อ
ำเราไม่ทำกินอย่างนี้แหละ
อร่อยยำหมูยออร่อย
มันไม่จำเจไงกินไข่เจียว
อร่อยเหรอ
โอ้โห
ไม่หรอกพี่เสือหิวบอกตรงรถ
ก็เราให้พี่ทำให้กินอีกนะพี่
เอาตามมาสิ
มันอร่อยทุกอย่าง
อะไรเหรอ
ฟังคนอื่นพูดไม่ไม่เชื่อ ต้องกินเอง
เจ้าจะทำหน้าตาไม่ดีนะบอกไว้ก่อน ทำหน้าตาดีๆด้วย
วางขาได้เลย
เออ
ไปไปธุระบ้านม่วง
ไม่อยู่เหรอ
ฟังตรงไปบ้านม่วง
อร่อยจริงๆนะให้ยำหมูยอ
เป็นเวลายังไงมาขึ้นเนี่ยบอก
สั่งร้านไหนมาเนี่ย
ลีลาเนาะเนี่ยเขาเรียกว่าเยอะเยอะเนี่ยเสียงเนี่ย
ซื้ออะไรนี่แหละ
อร่อยอร่อย
อร่อยอีหลี
ดี ไอ วาย
เจ้าอันนั้นบ่
กลัวว่าจะไม่อร่อยเพราะว่าอาจจะไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ได้ชิมว่าคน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 อะไรไม่ค่อยมี
อร่อยเขาชิมเขาก็ยังว่าอร่อย
เรื่องของเรื่องหมูยออร่อยแล้ว
ว่าแล้ว
ผมลืมปลามันกินยังไงครับ มือคือปลา
ไม่ได้ อร่อยไหม
อร่อย
ยังไม่ได้กินเลยบอกอร่อย
อ้าวกินแล้วไม่บอกไม่กินไม่ได้กินทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ใกล้หมดหรือยังทัวร์เนี่ยที่สวนน่ะ
เกิดทุกวัน
เกิดหลายคนเกิดจนแก่แล้ว
วันนั้นพี่เก็บมา
โอ้ยเต็มไปหมด
ก็เอาไปฝั่งนู้นดิ
เอาเลย
ย
ไอ้เนี่ยก็ถึงนะ
ตักมาแล้วครับ
พอแล้ว
ใช้ความสามารถพิเศษเอื้อมไปให้ถึง
อืม
อ้าวอ้าวอ้าว
ไง
อย่าอย่าไปอย่ารังแกน้อง
อ๋อ มาสวนยาง
ำเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไหน
จำปาก็วิ่งมามีบุญก็วิ่งมาดูสิดูสิ
พรุ่งนี้วันอะไรวันจันทร์
อืมนักร้อง
โอ้ย
แต่มันจะไข่ยุมันมีเห่าเนาะ น้ำมนต์ทั้งอาหารกระป๋องทั้งอาหารเม็ด มันเอาเวอร์เลย
ฮะ ให้หมาเหรอ
เอามาให้ถุงทั้งเม็ดทั้งมันจะเบอร์เยอะเยอะพักผ่อนเลยเยอะกินเยอะเลิกยา
อย่าฝึกให้กินหลายอย่าง
เอาเหรอ
เดี๋ยว มันจะเคยชิน
แปดโมงแต่งตัวไปที่หาที่บ้านเลยนะ
ฝึกให้กินอาหารเม็ดอย่างเดียวพอเนาะเขาจะเลี้ยงง่าย
แปดโมง เหลือ
เออเสืออ่านไลน์ เอฟ ซี แล้วใช่ไหม
สิบกว่าคนแล้ว
อะไรเนาะบอกให้นั่นแต่ถ้าเสือเปิดไลน์เสือก็จะรู้
ให้ตัวให้ เอฟ ซี ทักเข้าไปที่แอดมิน
อืม
เพราะบัญชีจะอยู่ที่ศูนย์เดียวจุดเดียวคือที่แอดมิน
แอดมินเลยใช่ไหมครับ
อืม
เอฟ ซี คะ เอฟ ซี ท่านใดอยากรู้เบอร์บัญชีแม่นกทักทายทักไปที่แอดมินนะ
อืม
ทักไปที่แอดมินบริษัทเลยถ้า
แอดมินบริษัทเลยนะคะ
มี เอฟ ซี คอมเมนต์อยู่
เขาจะช่วยโดยตรง
ไปหาแอดมินเลย
แอดมินจะได้เก็บข้อมูลไว้
ใช่ ง่ายดี ออกจุดเดียวเข้าจุดเดียว
ไม่มีหลักฐาน พวกที่มันจ้องอยู่เล่น
เราไม่ต้อง
ซ้อนหน่อย
ตอนผม ตอนแมงดาหมด
ไม่ของหนูไหม
ไม่ไม่จะไปเอาไม่
ผมใช้มือกิน
โอ้กับข้าวอร่อยมาก
ไปไปอ่ะ
กล่อง
เนี่ยถ้านั่นแกงทำ
ชั่วโมงไปยัง
แกงส้ม
อะไร
ปิดเสียงเลยมั้ง
เลย
ได้แล้ว
ปิดลบได้แล้วมั้ง
อืม
ปิดหมดเลยพี่รอน
อืม
ไม่สุดถึงชั่วโมงมันยัง
ย่าปิด
ไม่ขึ้นสองรอบสามรอบแล้วเหรอ
ของหนูก็ปิดนะคะย่า
ลงเครื่องนั้นขึ้นเครื่องนี้นะ
ย่าปิดของหนูด้วย
เอาหมด
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ตุ้มโฮมเนาะ
อืมป้าดาปิดที่ผมด้วยเด้อ
จ้า
ปิดเลยกดปิดเลยคลิปแบบ
กินเลยเนาะ
ครับ